สวัสดีครับผมเพชรมหาโชคจิมเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด100 มาสอบเป็นไงครั้งแรก
137ครับ ก็ผ่านครับ
พอดีเลยนะน้ำหนักนี้เราคุมกี่โล
ใช่ครับ คุมประมาณ 9 ปอนด์ครับ9 ปอนด์
ประมาณ 5 ปอนด์ก็ประมาณ2 โล
ใช่ครับใช่ 9ปอนด์
นะเราซ้อมอยู่ที่
จิมเงินครับ
ก็รวมๆแล้วทั้งหมดเลยกี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
นะครับผมเราผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีตวงสมพงษ์ครับ แล้วก็ โจเซฟครับ
เก็บตัวมารวมๆ3 อาทิตย์เลย
ใช่ครับ
ล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
พิษณุโลกครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมานะ
ประตักเอกครับ
ประจักษ์เอกนะแล้ววันนี้เรามาเจอกับ
ไมเคิลครับ
ไมเคิลนะ
ครับ
ก็เคยเห็นฟอร์มเข้ามาแล้ว
เคยเห็นครับ
เป็นไงเขา
ก็หมัดดีครับหมัดดี
มาดีนะ
ใช่ครับ
ก็ผ่านหน้าผ่านตามาแล้ว
ใช่ครับ
ก็กระดูกเขาก็ดีด้วยนะ
ใช่ครับ
คิดว่าจะวางเกมวางแผนแกดี
ผมก็จะบังหมัดดีๆครับแล้วก็ ต้อง ไม่คว้าครับต้องถีบแล้วก็เตะ
ก็อาศัยลูกแข็งบูเข้าไป
ยัดแขนครับ ครับ
วันนี้จะบูไหมหรือว่าดูก่อน
บูครับ
บูเลย
บูเนี่ย
นะเขามีอะไรน่ากลัวบ้างดูแล้ว
หมัด
หมัด เดี๋ยววันนี้ถ้าบล็อกหมัดได้ติดตัวนี่เข้าทางไหม
<coughs> หมัดครับ เข้าทางครับ
เข้าทางนะครับผมอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อย67ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรนะ
เป็นมวยบู๊ดุดันครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100 เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
74ครับ ประมาณ60ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องเชียร์ผมด้วยนะครับผมทำเต็มที่แล้วครับบู๊แน่นอนครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ ชื่อ
ไมเคิลสวัสดิ์ครับ
ไมเคิลซาวาสนะซ้อมที่ไหน
บางเทา
บานเทาอยู่ที่
ภูเก็ต
ภูเก็ตนะค่ายอะไร
ครับ บางเทามวยไทยครับ
บานเทามวยไทยอ๋อคู่ซ้อมเยอะไหมเทรนเนอร์
ซ้อมเยอะครับ
เพื่อนเยอะไหม
ซ้อม เพื่อนสามีครับไข่มุกขาว
3A ไข่มุกขาวเอาไปอยู่นู่นเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อเก็บตัวได้กี่วัน
1 เดือนซ้อม
1 เดือนเลย
ครับซ้อม1 เดือน
เป็นไงบรรยากาศดีอากาศดี
อากาศดีครับ
โอเควันนี้เจอกับใครอ่ะ เพชรมหาโชค
ครับ
เคยเจอไหม
รู้ครับมวยเข่ามวยเข่า
ดูมาแล้วมวยเข่า
ครับ
ชอบไหม
โอเคได้
ชอบไหมได้หมดนะ
ครับ
ได้ดูเคยดูมาน่ากลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
แล้วล่าสุด last fight ชกที่ไหน
ล่าสุดต่อยลุมพินีครับ
ลุมพินี
ต่อยยอดอีทีครับ
เป็นไง
ชนะ
ใช่
น็อกยก3ครับ
ยก3 โอ้รายการไหน
ครับ รายการ ลุม รายการหนุ่มน้อย
อ๋อ LWC อะไรอ่ะ LWC โอเค
LWC ครับครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ
24คนประเทศ
ไซปรัสครับ
ไซปรัสนะไปปล่อยประมาณกี่โล
ครับ ต่อย135 137ครับ
Eat free free how many kilo
147 145ครับ
47 45นะฟรีฟรี147 45 how many kilo
ครับ ใช่ใช่
Transfer to kilo how kilo?
อ่า 67 67ครับ
67 อ๋อ โอเค ไปปล่อย67 68 นะ
ครับครับครับ
พื้นเพสไตล์
สไตล์มวยฝีมือ
มวย
มวยมวยหมัดครับ
หมัด ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวานะสูงร้อย
ครับ อะไรก็ได้
ครับ How tall?
เอา how Thai sorry 178ครับ
178นะ How many fight in Thailand นะ
30
30กว่าไฟต์นะ
ครับครับ
อ่ะ Tell something your fan club cheer today.
Thank you everybody for watching. I promise to give my best. Thank you.
Knock out.
I go for knockout always.
โอเค KO decide KO
Every fight, every fight. ครับ
โอเคนะครับ Thank you.
<laughs> Thank you.